ดเหรอ ก็เหมือนวันธรรมดาแหละ จริงแล้วไม่มีใครมาสนใจวันเกิดฉันอยู่แล้ว
บอกเธออย่าเล่นตัวเลย
ยี่สิบสามมีนา
แล้วอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดล่ะ
อยากได้แฟนมั้ง
แล้วนายชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะ
ก็ผู้หญิงสูงสูง เอ่อพูดจาเรียบร้อย แล้วก็ นิสัยดีๆ ไม่แก่
สวัสดีครับ
อ้าวจะรีบไปไหนล่ะ
สวัสดีคืนวัน
เท่ที่สุดในโลก
อังคารที่ สิบเจ็ด นะครับ
ให้ฉันไปด้วยคนสิ
เธอทำเป็นเหรอ
วันนี้มาเจอกันในรอบดึกครับ
ผู้ชายนะ
ฉันทำได้ทั้งนั้นแหละจะให้ฉันทำหรือเปล่า
ฟังเพลงสักเพลงครับก่อนเข้าเนื้อหากันวันนี้ครับ
เดิมทีเดียวไม่เคยสนใจ มองที่ไรไม่เคยเข้าตา ดูเธอเองเหมือนคนทุกอย่าง คงจะธรรมดา พอลองลองคบไปไม่นาน มีอาการยิ่งดูยิ่งดี มีอะไรเยอะเต็มไปหมด เธอเป็นคนเข้าที มันถูกหน้าอก
ข้างซ้าย ที่ตรงหัวใจพอดี เป็นอะไรที่ตรงสุดๆแล้วตรงกับใจที่มี เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้ว ก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดี ถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้ เธอมีความห่วงใยให้กัน มีอะไรแบ่งปันให้เรา คอยเอาใจไม่เคยจะขาด เอายังไงก็เอา พอทีเดียวไม่เคยใส่ใจ พอลองลองคบไปสักปี จึงมาเจอของดีที่สุด เธอเป็นคนโชคดี มันถูกหน้าอกข้างซ้าย ที่ตรงหัวใจพอดี เป็นอะไรที่ตรงสุดๆแล้ว ตรงกับใจที่มี ใครไม่รักก็บ้าแล้ว ไม่ค่อยดี ถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้ เป็นบทเพลงยุค เก้าสิบ นะครับ สมัยวัยละอ่อนครับ มิสเตอร์มอส สำหรับคนที่นอนดึกนะครับมานั่งคุยกันครับวันนี้ครับ ฟังเพลงหนึ่งเพลงนะครับเข้าสู่เนื้อหาเลยนะครับ เดิมทีเดียวไม่เคยใส่ใจ พอลองลองคบไปสักปี จึงมาเจอของดีที่สุด เราเป็นคนโชคดี เรื่องที่ยังใครไม่รักก็บ้าแล้ว ก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดี ถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้ เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้ว ก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดี ถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้ โอ้สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับท่านประธานครับ บอสเต๋ของเราเข้ามาชมด้วยโอ้ขอบคุณมากครับ เขินเลย โอเคนะครับ
ต่อไปเนี้ยพี่มอสต้องให้ฉันมาหาพี่มอส
โอเคครับเอาพอหอมปากหอมคอนะครับ เจอกันรอบดึกครับวันนี้มา ในหัวข้อเบาๆครับเบาๆ นะครับแต่ว่ามีมีสาระนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือ ถ้าจะทำงานใหญ่ครับคุณจะชวนคนแบบไหนครับมาร่วมงานครับ คนมันมีหลายประเภทนะครับ บนโลกใบนี้ครับ เจ็ดพัน กว่าล้านคนนะครับในประเทศไทยเนี่ยเจ็ดสิบล้านคนนะครับแต่ละคนหลากหลายครับ วันนี้การที่เราจะทำงานใหญ่เนี่ย การเลือกคนมาร่วมงานเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะเราทำงานกับคนไม่กี่คนนะครับในแต่ละงาน นะครับในแต่ละโครงการในแต่ละบริษัทในแต่ละ กิจกรรมเนี่ยเราเราทำกับคนไม่กี่คนหรอกครับจริงๆที่เราติดต่อสื่อสารจริงๆมีไม่กี่คนนะครับ มีไม่กี่คน ที่เราจะต้องคุกคีตีมงนะครับถ้าคนเหล่านั้นน่ะ ที่เราจะร่วมงานหรือว่าจะชวนหรือว่าเชิญเอาเทียบไปเชิญมาสักคนมาสักงานเนี่ย ถ้าคนคนนั้นไม่อยู่ในสิ่งที่ผมจะเล่าในวันนี้ ผมว่าเราจะเสียเวลาครับ เวลาเรามีจำกัดนะ เราอยู่บนโลกใบเนี้ย สถิติคือมันไม่เกินร้อยปีครับถ้าตอนนี้เราสี่สิบกว่าแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราอายุแปดสิบเนี่ย มันก็อยู่อีกไม่นานนะครับ ที่เราจะอยู่บนโลกใบนี้ครับเราจะทำอะไรเราก็ต้องรีบทำแล้วเมื่อโอกาสมันมาเนี่ยถ้าคุณไม่ทำตอนนี้คุณจะไปทำตอนไหน นะครับหลายคนบ่นอ้าง จะอ้างทำไมครับวันนี้เราอ้างเพื่ออะไรครับ เราอ้างเพื่อให้ตัวเองดูดีเฉยๆครับ ถ้าเราอ้างแล้วเรายังยากจนอยู่เหมือนเดิมมันไม่ใช่ข้ออ้างนะ มันเป็นการอ้างเพื่อให้เราดูดีเท่านั้นเองครับ นะครับมันไม่มีประโยชน์ครับ คนรวยเขาไม่อ้างครับเขาหาทางทำให้ได้และทำให้สำเร็จนะครับมันก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยครับสำหรับคนรวยที่อยู่บนโลกใบนี้และก็อยู่ในประเทศไทยเขาคิดแตกต่างครับวันนี้ครับถ้าเราเกิดมาแล้วเรา อยากจะสร้างตำนานให้กับตัวเองครับถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างทำงานสักงานหนึ่งเนี่ย ที่มันจะเป็นตำนานสำหรับคุณนะ คุณไม่ใช่แค่เกิดมานะครับไม่ใช่เกิดมาแล้วก็เพื่อจากไปเฉยๆครับ คุณอยากสร้างตำนานไหม นะครับ คุณอยากสร้างตำนานให้กับตัวเองไหม คุณเคยคิดไหม ว่าเราเนี่ยมีประโยชน์เรามีคุณค่ากับสังคมครับ นะครับในสนามชีวิตจริงมันคือสนามแข่งครับ ทุกกิจกรรมทุกกิจการที่อยู่บนโลกนี้มันคือการแข่งขัน มันเป็นเกมจริงๆครับ นะครับมันเป็นเกมจริงๆมันไม่ได้เหมือนเกมกดนะครับนะครับ มันเป็นเกมที่เกิดขึ้นจริงแล้วเราลบไม่ได้ด้วย นะครับวันนี้ถ้าเราเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์เราเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สามารถทำให้เราไปสู่เป้าหมายในชีวิตได้เนี่ย เรา เราก็ควรให้ความสำคัญมันน้อยลง ใช่หรือไม่ นะครับวันนี้ถ้าถ้าคุณไปเจอ เขาเรียกว่างานใหญ่สักงานหนึ่ง งานใหญ่สักงานหนึ่งนะที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่เคยประสบความสำเร็จในงานใหญ่ๆนะครับ แต่ถ้าคุณมาเจอแล้วคุณทำสำเร็จครั้งเดียวเนี่ย ชีวิตเนี่ยคุณ คุณจบแล้วคุณไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรที่มันมากมายครับ ตอนนี้ผม มีไอดอล คนใหม่นะครับ ไม่ใช่ผู้ชายด้วยครับเป็นสุภาพสตรี นะครับ เป็นประธานโครงการซิมปันสุขครับ นะครับ ถือว่าเป็นไอดอลตอนนี้ของผมเลยนะครับ บุคคลท่านนี้ครับผมบอกได้เลยว่าผมกล้าบอกได้เลยว่า เป็นตัวอย่าง ที่จะมาสร้างตำนาน ให้กับคนไทย นะครับผมโชคดีนะผมผมได้เข้ามาเจอโครงการนี้เร็ว ชื่อโครงการซิมปันสุขครับ ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยวันวันหนึ่งผมออกมาไลฟ์ออกมาลงเฟซลงไลน์ มากมายเลยนะครับในแต่ละวันนะครับ วันนี้ครับ ถ้าเราจะทำงานใหญ่เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับคนที่จะมาร่วมงานกับเราเนี่ย อันดับแรกเลยครับ คนคนนั้นต้องมีฝันครับหนึ่งอะไรต้องมีฝัน นะครับถ้าเป็นคนไม่มีฝันอย่าชวนเข้ามาเลยครับเป็นขยะครับรกรกเฉยๆ <laughs> นะครับ เอาคนที่มีฝันครับมีจินตนาการมีความต้องการ ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการที่จะเอาดีกับชีวิตนะครับถ้าคนไม่มีฝันเนี่ยอยู่ไปวันๆครับจริงๆ <laughs> ผมได้ยินหลายๆท่านบอกนะครับกล่าวว่าเอออยู่ไปวันๆแย่งอากาศคนอื่นหายใจไปวันๆเฉยๆนะคนเหล่านี้มีเยอะมากนะในในในโลกใบนี้ครับจริงๆครับจริงๆนะครับคนประเภทนี้มีเยอะมาก นะครับแล้วคนเหล่านี้มีข้ออ้างให้กับตัวเองได้ทุกช่องทางเลยครับที่จะอ้างให้ตัวเองไม่ประสบความสำเร็จนะไม่ใช่อ้างให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะอ้างที่จะให้ตัวเองไม่ประสบความสำเร็จนะครับ อ้างอยู่นั่นนะฮะคนเหล่านี้คือคนไม่มีฝันครับเขาเรียกว่าไม่มีฝัน นะครับ ถ้าถ้าเจอคนลักษณะนี้ครับถ้าเราชวนมาร่วมงานใหญ่เนี่ย งานใหญ่เราเดินยากครับมันจะเป็นภาระ นะครับ คนไม่มีฝันนะครับแต่ถ้าเอาไปทำกิจกรรมบันเทิงอะไรเนี่ยได้อยู่ครับ เล็กๆน้อยๆได้แต่ถ้าจะทำงานใหญ่ ที่จะมันจะเป็นตำนานให้กับตัวเราแล้วก็ ร่วมร่วมกันเนี่ย สร้างตำนานร่วมกันเนี่ย คนคนนั้นต้องเป็นคนมีฝัน เป็นฝันแบบไหนด้วยครับและต้องเป็นคนที่ฝันใหญ่ด้วยครับไม่ใช่ฝันเล็กนะครับ สองครับเป็นคนมีฝัน หนึ่งเป็นคนมีฝันสองเป็นคนฝันใหญ่ครับ นะครับถ้าคนฝันเล็ก <laughs> ก็ทำได้อย่างขนาดเล็กครับไม่สามารถที่จะทำกิจการหรือว่าโครงการขนาดใหญ่ได้ นะครับ เชื่อไหมครับว่าคนฝันเล็กฝันเล็กก็ได้เล็กฝันใหญ่ก็ได้ใหญ่ ขนาดฝันใหญ่ยังไม่ได้ใหญ่เลยครับแล้วถ้าคุณฝันเล็กอยู่แล้วมันเหลือติดเดียว นะครับ คุณมีเวลาบนโลกใบนี้อยู่อีกกี่วันครับกี่ชั่วโมงครับ ถ้ามันมีอะไรที่มันทำได้รีบทำสิครับ คุณจะได้มีเวลาเอาไปทำประโยชน์ให้กับตัวเองและสังคม กับครอบครัวของคุณครับแต่ตอนนี้คุณไม่สามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ นะครับ สอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีค่ะฝันใหญ่ด้วยค่ะยินดีครับต้อนรับคนฝันใหญ่ครับ ฝันใหญ่ไม่ผิดนะครับเพราะว่าฝันเล็กหรือฝันใหญ่เนี่ย ใช้เวลาคิดและฝันเท่ากันครับ นะฮะในยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะไม่ใช่จะไปแอบฝันเฉพาะ คืนก่อนวันหวยออกนะครับคืนวันที่สิบห้าอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับ คำว่าฝันมันต้องเป็นฝันที่เป็นจริงนะครับไม่ใช่เพ้อฝันนะครับ แล้วอะไรที่ ดูแล้วเนี่ยเราทำได้นะครับอย่างในโครงการซิมปันสุขเนี่ยครับ อย่างในโครงการซิมปันสุขเนี่ย คุณสามารถฝันใหญ่ได้เลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่ากิจการเนี่ยหรือว่าธุรกิจเนี่ยมูลค่าการตลาดของเขาเนี่ยเม็ดเงินตรงนี้มันหลายแสนล้านครับ นะครับที่เราจะสามารถเข้าไปแชร์คุณอยากจะแชร์ กับกิจการขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ครับ แล้วกิจการขนาดใหญ่ตอนนี้มูลค่าขนาดเนี้ย <laughs> ทำอยู่ทำอยู่เจ้าเดียวครับคุณคิดว่ามันมันมโหฬารไหมมหาศาลไหม ห้าแสนหกแสนล้านเนี่ยมีทำอยู่ค่ายเดียวครับที่จะแบ่งผลประโยชน์ให้กับเราเราแชร์ออกมาสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์สักสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้ยคุณรวยแบบ ไม่มีความเสี่ยงอะครับนะครับมันไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นแล้วในชั่วโมงนี้ นะครับอย่าไปฝันหาว่าคุณจะไปลงทุนนั้นลงทุนมันเหนื่อยเปล่าครับมันลงทุนแล้วก็มันก็ขาดทุนมันก็เจ๊งเพราะเราไม่ได้เก่งพอเราไม่ได้เชี่ยวพอครับ อ่าแต่ตรงเนี้ยในโครงการซิมปันสุขเนี่ยคนธรรมดานี่แหละนะครับจะมีรายได้หลักแสนหลักล้าน นะครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในโครงการเนี่ยตอนนี้มีความฝันกันนั้นแหละครับแล้วฝันใหญ่ด้วยไม่ใช่ฝันเล็กแล้ว ผมอยากจะเรียนเชิญเชิญชวนคนที่ฝันใหญ่เข้ามาครับถ้าวันนี้คุณฝันเล็กเกินไป up level ขึ้นมาครับให้มันฝันใหญ่บ้าง จากคิดว่าเราจะทำไอ้ไอ้เนี้ย หรือว่าในเรื่องของรายได้เนี่ยเอาแค่เดือนละพันก็พออะไรเงี้ยมันมันแค่มันเล็กไปครับ จากขยับจากพันมาเป็นหมื่น จากหมื่นมาเป็นแสนได้ไหม นะครับ จากแสนมาเป็นล้านได้ไหม อ่ารายได้ครับจากล้านเป็นสิบล้านได้ไหม เอาสักเดือนละร้อยล้านได้ไหมรายได้เราอ่ะ อ่า โอเคไหมถ้าเดือนละร้อยล้านเนี่ยผมว่ามันก็สุดยอดแล้วนะ นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เดือนละร้อยล้านเอาสักสิบล้าน ถ้าพลาดจากสิบล้านมาเดือนละล้านได้ไหม เนี่ยครับนี่นี่คือคนฝันใหญ่เขาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าฝันเล็กอ๋อฉันได้สักพันหนึ่งฉันก็ดีละเนี่ย คนลักษณะเนี้ยครับไม่มีแรงปรารถนามากพอครับพอไปเจอปัญหาก็จะหยุดแล้วนะครับคนคิดไม่คนคิดเล็กเขาเรียกว่าคนคิดเล็กนะครับ อันดับที่สามครับถ้าเราจะชวนใครมาร่วมกับเราเนี่ย คุณกล้าได้กล้าเสียไหม กล้าไหม กล้าเสียก่อนที่จะได้ไหม นะครับวันนี้ตัวอย่างบุคคลตัวอย่างไอดอลของผมนะ ผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักครับประธานโครงการซิมปันสุขนะ นะครับ ใจถึงครับกล้าได้กล้าเสียครับ ดูการจัดโปรโมชั่นแต่ละแต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ยโหสุดยอด นะครับแสดงว่ากล้าได้กล้าเสียครับ อ่าพร้อมที่จะรวยพร้อมที่จะสำเร็จครับอย่างนี้ครับเราไม่อยู่กับคนอย่างนี้เราจะไปอยู่กับคนยังไงเราจะร่วมเดินทางเดินตามคนยังไง ถ้าไม่เดินตามคนแบบนี้ นะครับแล้วมันไม่มีความเสี่ยง ผมบอกเลยครับ บริษัทลงทุนเท่าไหร่ <laughs> เท่าไหร่ครับบริษัทลงทุนกี่ล้าน นะครับในการเชื่อมสัญญาณ ธุรกิจโทรคมนาคมเนี่ยผูกผูกขาดมานานนะครับ นะครับมาปีนี้ได้ปลดล็อกแล้วนะครับ ในนามของโครงการซิมปันสุขค่ายฟิวเทเลคอมปลดล็อกแล้ว สามัญชนคนธรรมดาอย่างพวกเรามีเงินแค่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับครั้งเดียวตลอดชีวิต เก็บเกี่ยวตลอดชาตินะครับ คุณกล้าได้กล้าเสียเขาไหม ถ้าคุณไม่กล้าได้กล้าเสียแค่เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่สมควรที่จะเข้ามาในโครงการนี้ครับ คุณคิดเล็กเกินไป และที่สำคัญคุณมองไม่ออก ตาคุณไม่ถึง นะครับ เขาลงทุนตั้งหลายล้าน บริษัทหลายร้อยหลายร้อยหลายพันล้าน เรา หนึ่งพันห้าร้อย บาท เรายังไม่กล้า เราไม่กล้าได้กล้าเสีย ถ้าคนลักษณะนี้อย่าชวนเข้ามาครับ เข้ามาก็ลกผังองค์กรครับ เพราะเราเพราะอะไรครับ เพราะในเฟสที่หนึ่งโครงการซิมปันสุขเนี่ย เปิดรับสมัคร dealer คำว่า dealer เนี่ยคือคุณคือ shop อะ ถ้าคุณจะเป็น dealer ของค่าย A ค่าย D ค่าย T มันลงทุน สี่ห้าแสนนะ ถ้าถ้าเขาให้ลงทุน สี่ห้าแสน คุณก็คุณก็ไม่มีอีกอะ ใช่ไหมฮะ คุณก็มีไม่ได้อีก เพราะมันห้าแสนคุณก็จะอ้างไม่มีทุน แต่พันห้าร้อยบาทเนี่ย นะครับ มีผู้นำของเราเคยบอกว่า ถ้าคุณไม่มีจริงๆคุณไปเก็บขยะในบ้านคุณน่ะ ของที่มันไม่ใช้เอาไปขายครับ ร้านขายของเก่าเขารับซื้อ เอาให้ได้พันห้าร้อยบาท เออแล้วก็มาสมัครร่วมกับโครงการนี้มาเปิดสิทธิ์การเป็น dealer นะครับ แค่นั้นเองครับ ครั้งเดียวนะ ไอ้พันห้าร้อยไม่ใช่ว่าพันห้าร้อยทุกเดือนนะ ฟังผมไม่เข้าใจนะครับ โครงการนี้พันห้าร้อยบาทครั้งเดียว ครั้งเดียว คุณมีไหมไอ้พันห้าร้อยบาทเนี่ย นะครับ คุณไม่ต้องไปขายที่นะครับ ไม่ต้องเอาที่ดินที่คุณมีไปขายไปจำนองนะ คุณแค่เอาของเก่าในบ้านคุณนะคุณดูที่อะไรที่มันไม่มีประโยชน์เสื้อผ้ามือสองมือสองไปขายตัวละสิบบาทยี่สิบบาทเอาไปขายเลยครับ ยิ่งในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ นะครับ อะไรขายได้ขายไปครับ เอาเงินก้อนนั้นมาลงทุนครับ มาทำธุรกิจที่มันจะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับเรา นะครับ โอเคไหมครับ นี่นี่นี่คือคือ คุณ กล้าได้กล้าเสียว่ะ อ่าเอาอย่างนี้ก่อน นะครับ ไม่ใช่กล้าได้อย่างเดียวนะ เสียเล็กๆน้อยๆคุณกล้าเสียไหมนะครับ แล้วเสียมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าคุณทำไม่สำเร็จอะ ทำไม่สำเร็จนะครับ คุณกลับไป เป็นคนธรรมดาเหมือนเดิมมันก็ยังไม่สายครับ เพราะที่ผ่านมาเราก็เป็นคนธรรมดาอยู่แล้ว อ่า เราก็ยังไม่ต้องเป็นคนรวยหรอกครับ เป็นคนธรรมดาเหมือนเดิม กลับไปเป็นคนธรรมดาเหมือนเดิม ไม่สาย อ่าแต่ถ้าคุณมีเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท มันก็เป็นบัตรผ่านประตูที่คุณจะเข้ามาร่วม อ่า เขาเรียกว่ามาร่วมมาแชร์ความร่ำรวยกับเขาแล้วเนี่ย คุณจะเอาไหม คุณกล้าไหม นะครับ ถ้าคุณไม่กล้าคุณก็อยู่อย่างเดิมอ่ะเอา จริงไหม ยิ่งยิ่งตอนเนี้ยผมบอกเลยหากินฝืดฝืดเคืองหลายๆคนจะโดน retire ออกจากงานด้วย นะถ้าถ้างานคุณไม่มั่นคงจริง ถ้าคุณไม่เจ๋งจริงนะ นะครับ ถ้างานคุณมันไม่เจ๋งจริงแล้วแล้วถ้าคุณไม่เชี่ยวในวิชาชีพนั้นๆจริงๆนะ อยู่ระดับ top top นะ คุณมีโอกาสที่จะ ถูกเลิกจ้างครับ นะครับ ถ้าคุณถูกเลิกจ้าง ภาระต่างๆที่คุณมีอยู่ ค่าบ้านค่ารถ ที่คุณผ่อนอยู่ มันจะตกกับคุณนะและครอบครัวครับ ถึงตอนนั้นมันจะลำบากนะครับ ประเด็นนี้ที่คุยกันค่ำคืนนี้ครับ การชวนคนมาร่วมงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะ จากประสบการณ์เนี่ย ถ้าคนที่เราไปชวนเนี่ย เขาไม่เอากับเราเนี่ย ไม่ได้หมายความว่า เราไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่เชื่อเรา และที่สำคัญครับเขาไม่ศรัทธาเราครับ ถ้าคนที่เราไปชวนเขามาร่วมงานใหญ่กับเราเนี่ย ถ้าเขามีเชื่อเขาไม่ศรัทธาเราเขาไม่เอากับเราครับ อันนี้เรื่องจริง ทุกงานเลย ต่อให้งานนั้นมันดีแค่ไหน ดีแค่ไหนเขารู้ว่าดีแต่ถ้าเขาไม่เชื่อเราเขาไม่ศรัทธาเราเขาไม่ทำกับเราครับ ไม่รู้มนุษย์คิดอะไรอยู่เป็นอย่างนั้นจริงครับ ฉะนั้นครับถ้าเราคิดจะทำงานใหญ่เนี่ยมองหาคนที่เขาเชื่อและศรัทธาเราครับ เป็นอันดับต้นๆนะครับ เพราะถ้าเขาไม่เชื่อไม่ศรัทธาเราเนี่ยยากเลย นะครับที่เขาจะร่วมงานกับเรานะครับอันดับสุดท้ายครับ นอกจากเขาเชื่อศรัทธาเราเนี่ยคนคนนั้นควรจะเป็นคนดีที่ไม่เอาเปรียบคนอื่นด้วยครับ ไม่เอาเปรียบเราไม่เอาเปรียบคนอื่น และเราก็ไม่เอาเปรียบเขา นะครับสรุปคร่าวๆประมาณ สี่ห้า อย่างเนี่ย นะครับถ้าเราจะทำงานใหญ่นะครับ นะครับ เทใจให้กันครับ แล้วอย่างในโครงการซิมปันสุขเนี่ย โครงการซิมปันสุขไม่ใช่โครงการที่ดีที่สุดในโลกครับ แต่บอกว่าโครงการนี้ดีที่สุดในในศตวรรษนี้ ที่คุณจะได้เจอนะและที่คุณจะได้ทำและคุณมีสิทธิ์ทำและคุณมีสิทธิ์สำเร็จ หลายๆหลายๆโปรเจกต์นะโดยเฉพาะแพลตฟอร์มออนไลน์ตอนนี้ ฮอตมาก ฮอตมากแพลตฟอร์มออนไลน์มีมาก ในโลกโซเชียลเยอะเลยครับแพลตฟอร์มออนไลน์บางอย่างในสมัครฟรีครับ สมัครฟรีแต่ไส้ในไม่รู้ครับคุณต้องมีค่าใช้จ่ายคุณต้องมีขายอะไรต้องมีอะไรให้เขา นะครับสรุปมันไม่ได้ฟรีนะครับของฟรีไม่มีในโลก อของฟรี ก็ไม่ได้มีบ่อย อ่ามันอาจจะมีแต่มันไม่ได้มีบ่อยครับของฟรีครับ ฉะนั้นครับ โครงการซิมปันสุข ไม่ใช่ของฟรีครับโครงการซิมสุขไม่ง่ายครับและก็ไม่ยาก มันจะยากสำหรับคนที่ไม่ตั้งใจทำ แต่มันจะง่ายสำหรับคนที่ตั้งใจและสนใจทำถ้าคุณไม่สนใจและไม่ตั้งใจมันยากหมดแหละงานไหน นะครับ ขอฝากนะครับวันนี้อาจจะคุยไม่นานนะครับเอามาเป็นน้ำจิ้มเรียกความมั่นใจให้กับผู้คนว่า ฉันคนธรรมดาเนี่ย ฉันคนธรรมดาเนี่ยฉันสามารถที่จะ สร้างตำนานให้กับตัวเอง เขาเรียกว่าค้ากำปั้นครับนี่แหละค้ากำปั้นขนาดแท้เลย นะครับโทรศัพท์ที่ท่านมีท่านมีอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับ ท่านมีอยู่แล้ว สัญญาณเน็ตที่ท่านใช้อยู่ท่านก็ใช้อยู่แล้ว ท่านเปลี่ยนคลิกนิดเดียว คลิกนิดเดียว มาเรียนรู้ในโครงการซิมปันสุขนะครับ แล้วคุณก็สามารถสร้างรายได้ ถ้าวันนี้มันมันมีเพดานแค่หลักหมื่นเนี่ย ผมเชื่อว่ามันก็คงจะ ไม่ดึงดูดผู้คนครับ แต่วันนี้ไม่มีเพดานในเรื่องของรายได้ครับ ไม่มีเพดานในเรื่องของรายได้คุณชอบไหมงานแบบนี้ นะครับแล้วผลงานที่เราสร้างออกไปเนี่ยสร้างออกไปเนี่ย ผลงานมันจะเติบโตและพอกพูนแล้วมันจะใหญ่ขึ้น เมื่อมันใหญ่ขึ้นกิจการที่เราทำมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแสดงว่าเราก็จะมีโอกาสมีรายได้มากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ นะครับเพราะมันไม่มีเพดานในเรื่องของรายได้ นะครับฉะนั้นงานใหญ่เนี่ยเราที่เราจะทำเนี่ย นะครับถ้าคุณไม่อยากปวดหัวนะ ถ้าคุณอยากทำและประสบความสำเร็จไวเนี่ย วิธีคิดและวิธีการมันจะมาพร้อมๆกัน วิธีคิดใช่สำคัญ แต่บางครั้งเนี่ย นะครับ ถ้าเราจะมัวให้คนเปลี่ยนวิธีคิดก่อนค่อยมาทำมันอาจจะช้า ถ้าเราเชื่อและศรัทธากันครับถ้าเราเชื่อและศรัทธากันเนี่ยเราใส่วิธีการให้เลย ถ้าเขาทำตามวิธีการที่เราคิดมาก่อนแล้วเนี่ยเขาทำตามวิธีคิดที่คิดมาก่อนแล้วเขาสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วครับ อย่างในโครงการซิมปันสุขเนี่ยคุณสามารถมีรายได้แต่หลักแสนตั้งแต่เดือนแรกครับ ด้วยเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่แหละครับคุณสามารถที่จะมีรายได้ แต่หลักแสนตั้งแต่เดือนแรกครับ นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับลอง ลองทักเข้ามานะครับ วิธีคิดผมมีให้ครับ วิธีการผมก็มี นะครับ เอาคนที่จริงนะเอาคนจริงนะไม่ใช่แค่เอาคนเล่นๆครับถ้าเล่นๆไม่ต้องครับมันมันเสียเวลานะครับ ถ้าวันนี้คุณ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเอาเป็นว่าที่ผ่านมาเอาไม่เคยประสบ ความสำเร็จใดๆเลยในชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยทำงานใหญ่เลยทำแต่งานเล็กๆอ่ะ นะครับ ลองตั้งใจทำงานใหญ่สักครั้งแล้วสำเร็จดูสักครั้งครับ แล้วคุณจะรู้ว่าบนโลกใบนี้มัน มันมีความสวยงามมันไม่ได้เลวร้ายนะครับในวิกฤตเช่นนี้เชื่อไหมว่ามีคนที่ ร่ำรวยจากวิกฤตครั้งนี้ เกิดขึ้นใหม่มีเศรษฐีเกิดขึ้นใหม่ นะครับในขณะเดียวกัน คนที่ ไม่รู้จักปรับตัวเองเอาตัวรอดเนี่ยแย่ลงกว่าเดิมครับแย่แย่ลงไปอีก ฉะนั้นครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเรา ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ปรับเปลี่ยนวิธีคิดปรับเปลี่ยนวิธีการ คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จ ในภาวะแบบนี้ครับ คอยดูนะครับหลังจากเหตุการณ์โควิด จบลง นะครับ เมื่อควบคุมได้เนี่ยมันจะมีคนที่มีรายได้ หรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ในธุรกิจ ที่เกิดขึ้นใหม่ในยุคนี้ คนที่สำเร็จคือใครครับคือคนที่เข้ามาร่วมแล้วมาทำ คนไม่สำเร็จคือใครก็คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรครับ ต้องรอบอกว่าให้เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจดีมันไม่มีหรอกครับคำว่าเศรษฐกิจดีมันไม่มีเศรษฐกิจดีครับ เศรษฐกิจมันไม่ดีทุก ทุกเวลานั่นแหละครับและขณะเดียวกันก็เศรษฐกิจมันก็ดีทุกเวลานั่นแหละครับ ตรงนี้อาจจะเศรษฐกิจไม่ดีแต่ตรงนี้อาจจะทำมาหากินคล่อง สร้างรายได้ได้แต่คนนี้อาจสร้างไม่ได้มันปรับเปลี่ยนกันอยู่อย่างเงี้ยครับหมุนไปหมุนมาครับฉะนั้นวันนี้ครับถ้าเราคิดจะทำงานใหญ่ครับขอฝากนะครับ เราจะทำงานใหญ่ นะครับ การเลือก นะครับการเลือกคน ชวนคนเชิญคนเข้ามาเนี่ยสำคัญครับ นะครับ ถ้าเราเอาคนที่ ไม่มีความตั้งใจเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นภาระ นะครับมัน จะสร้างภาระเราจะทำให้เรารู้สึก ห่อเหี่ยวนะครับ มันไปไม่ไปหน้ามาหลังนะครับแต่ถ้าคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันคิดไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นพลังและก็ขับเคลื่อน นะครับวันนี้ค่ำคืนนี้ ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับพอหอมปากหอมคอไม่เอาเยอะนะครับเป็นอาหารสมองเล็กๆน้อยๆมาถ่ายทอดมาพบปะกับทุกๆคนนะครับที่ ท้อแท้ หมดกำลังใจไม่รู้จะทำอะไรนะครับ วันนี้ท่านมีโอกาสยังมีโอกาสท่านยังมีโอกาสเสมอ ท่านสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอ นะครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้อะไรพร้อมไม่มีอะไรพร้อมนะครับไม่มีพร้อมไม่มีพร้อมผมเชื่อได้เลยว่าท่าน สามารถทำได้โดยที่ท่านไม่พร้อมนั่นแหละ คือสถานการณ์ที่มันดีที่สุดแล้วนะครับก็ขอฝากนะครับ ประชาสัมพันธ์ทิ้งท้าย ในโครงการใหญ่ นะครับที่ตอนนี้ เป็นถือว่าเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์เพราะเพราะอะไรครับเพราะมูลค่าการตลาดมันหลายแสนล้านนะครับที่เราจะเข้ามาจอยมาแชร์ส่วนแบ่ง ถ้าท่านอยากจะเข้ามาแชร์ส่วนแบ่งมาจอยมาทำธุรกิจร่วมกับเราทักมาครับทักทายเข้ามานะครับสนใจ พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับยินดีหมดนะครับทุกท่านที่ คิดจะเขาเรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ถ้าคนไม่คิดจะสร้างเนื้อสร้างตัวเขาก็ไม่สนใจหรอกครับเขาก็อยู่ไปวันนะครับหายใจไปวันแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน สร้างตำนานให้กับตัวเองครับ ในโครงการซิมปันสุขครับมีคำตอบ ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ นะครับคุณเป็นคนมีความสามารถ แต่ที่ผ่านมาคุณไม่เคยได้รับโอกาสงานนี้ครับคุณจะได้โชว์ คุณจะได้รับโอกาสคุณจะได้โชว์ศักยภาพมันอย่างเต็มที่นะครับยินดีต้อนรับคนเก่งคนกล้านะครับคนมีฝันคนกล้าได้กล้าเสียครับ นะฮะและที่สำคัญครับคนที่ศรัทธากันเชื่อใจกันนะครับเป็นคนดีของสังคมครับไม่เอาเปรียบผู้คนครับยินดีร่วมงานครับ วันนี้เองครับก็ ขอยุติ การพบปะในรอบดึกวันนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณมาก ทุกๆท่านนะครับขอบคุณบอสเตนะครับที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจตลอดนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณมากนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ